สวัสดีครับ ผมจะ พาไปดู ปุ๋ย น้ำหมัก เรียกน้ำหมักก็ได้ ที่ผมทำเอาไว้แล้วผมได้ผสมกับ ยาฉีดดอกยาฉีดต้นจำปีเนี่ยแหละ แต่ผมผสมเอาไว้ คือ มันใช้งานได้ดีเลย แล้วมีอยู่ ผมฉีดตอนคืน ผมฉีดตอนคืนแล้วมันมีเพลี้ยลง แล้วผมไปฉีดอัดในตัวเพลี้ยเลยนะ มันเป็นเพลี้ยขาวๆ แต่ผมไม่ได้ถ่ายหรอก เช้ามาเพลี้ยมันก็ตายแสดงว่า มันใช้ได้ดี เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นนะที่ผมสองต้นที่ผมทดลองเอาไว้อะเดี๋ยวผมจะพาไปดู เนี่ยครับ ต้นนี้ ตอนที่ผมฉีด เที่ยวแรกเลยนะ มันเริ่มมีดอก แสดงว่าอาจจะใช้กับดอกทำให้ออกดอกออกมาได้ แต่ยังไม่ค่อยใหญ่ นี่ก็ต้องซื้อยาทำให้ดอกใหญ่มา คนทำจำปีก็คงรู้แหละ แต่อันนี้ผมทดลองผมไว้เองไง แต่ต้นนี้ พอมีดอกตุ้มๆแต่ว่าน้ำหมักผมใช้ได้ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวจะพามาดูหน้าตามันเพราะว่าผมก็ไม่ได้เปิดมา เดือนละไม่ได้เปิดมันเลย แต่ผมจะเปิดเมื่อกี้ลองเปิดแล้วไม่ค่อยเหม็นเหมือนคราวที่แล้วไม่เหมือนตอนแรกๆ โอเคครับไม่เหม็น เหมือนตอนแรกๆไม่มีเหม็นเลย ก็มีนิดหน่อยกิน เนี่ยครับหน้าตา โอเค ใช้ได้ดี บอกเลยว่าใช้ได้ดี ถ้าใครอยากรู้ว่าผมทำยังไงนะ กดเข้าไปดูนี่เลยครับ อุ้ยพิทยาครับถ้าใน YouTube นะ ผมได้ทำเอาไว้ใน YouTube ด้วยนะ แต่ว่าไม่ค่อยมีคนดูหรอก มันเหมือนเอาไร้สาระไง แต่ว่ามันไม่ได้ไร้สาระนะครับมันมีสาระนะครับอันนี้ และใช้ได้ดีด้วย บอกไว้ให้เลยอันนี้ไม่ได้คุยไม่ได้โม้ เนี่ย ผมก็รอ น้องผม มันบอกมันจะมาช่วยทำคลิป แต่รอยังไม่มาสักทีเลยรอนานอยู่เนี่ย น้องๆครับ มาช่วยพี่ทำคลิปหน่อยครับ เราคุยกันไว้แล้ว ถ้าน้องๆดูอยู่นะ ฝากบอกไอ้เบิร์ดด้วยเบิร์ด บอกพี่อุ้ยคิดถึงนะ ฝากเบิร์ดหน่อย ฝากบอก คนคนหนึ่งว่าพี่คิดถึงนะเบิร์ดนะเบิร์ดรู้อยู่แก่ใจว่าพี่คิดถึงใคร นั่นแหละเบิร์ด